สวัสดีครับผม โน๊ต บี พี วันนี้มีเกมแจกฟรีมาแนะนำครับ เป็นเกมที่ชื่อว่า Little Nightmares แปลเป็นไทยว่าฝันร้ายนิดหน่อยนะครับเป็นเกมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นภาคแรก ซึ่งภาคสองเนี่ยจะออกประมาณกุมภาปีนี้แหละ ราคาเต็มภาคแรกเนี่ยมัน แปดร้อยเก้าสิบ บาท มันจะแจกถึงวันที่ สิบเจ็ด เป็นโค้ดใน Steam นี่แหละ เอาไปเติมในโปรแกรม Steam นะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเหมือนมีจำนวนจำกัดใช่ไหม รีบก่อนที่จะไม่เหลือ โค้ดจะถูกส่งให้อีเมลภายใน สอง สัปดาห์ from the promotional date ก็คือน่าจะนับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ไปอีก สอง สัปดาห์ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คืออด สอง สัปดาห์เลยเหรอ ถ้าสิ้นเดือนมกราไม่ได้ก็คืออด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าเว็บนี้ไว้ในคำอธิบาย กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์อีเมล แล้วก็กด Subscribe Congrats you're on the list มันเป็นเกมแนว puzzle ภาพจะมืดๆ จะแนวคล้ายๆ Limbo นะผมว่าถ้าใครเคยเล่น Limbo มันจะเป็นเกม puzzle แก้ปริศนาเดินไปด้านข้างอะแต่มันก็เป็นภาพสามมิติอยู่นะ ภาพก็สวยอยู่ เล่นได้เพลินๆ เป็น Horror Horror ก็คือสยองขวัญนิดๆ แต่ผมมันก็ว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะ เท่าที่ดูจาก trailer ตอนเนี้ย อันนี้คือภาคสองนะ ภาคแรกมันก็ประมาณนี้แหละ มันเกมจากค่าย Bandai ใช่ไหม มันก็จะเป็นภาพเหมือนเป็นฝันเล็กน้อยๆ เว้ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีตกใจเล็กๆน้อยๆ ใครสนใจก็ไปลองลุ้นเอากันได้ ด่วน มีจำนวนจำกัด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ